อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแตก deck แชมป์ของวันเสาร์ที่ไหนนะเจ็ดป่าวะ
ครับ
เสาร์ที่ผ่านมาเสาร์ที่เจ็ดใช่ไหม เจ็ดมีคนขอมาในทั้งในเพจและใน ใน YouTube ข้างล่างขอ deck ขอผ่า deck หน่อย ก็คือแร็คนาร็อกชุดนี้ครับ t-td ศูนย์ สาม และ t-td ศูนย์ สี่ แร็คนาร็อกบัดดี้ไฟนะครับ ไม่ใช่แวนนะครับ ตอนนี้บัดดี้ไฟเอาตอนนี้แร็คนาร็อกของนะ ทั้งแวนทั้งบัดดี้เลยมึงเอ้ย จะรอดกันไหมเนี่ย มันจะพา deck อื่นตายหมดเนี่ยมันเก่งโคตรๆเลยเนี่ย กล่องละร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า มีอะไรกันบ้าง นี่ครับ อ่า เจ้าของ deck นะครับ นี่เลย อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ทางนี้ทางนี้
ครับ
อ่านี่ครับ เป็นจีโน่เพิ่งแชมป์ไปหยกหยก
ครับ
ไปเซอร์ไพรส์เจอโจรนี่
ครับผม
เจอโจรนี่อย่างเถื่อนเลยอะ
สุดยอดครับ
ถ้ามันจุ่มมือถูกนี่ตายเลยนะ
ใช่ครับ
เล่นไม่ได้เลยด้วย เราอะไรอันแรกดีวะอ่ะโชว์ flag โชว์ flag flag ไปไหนวะ เอ๊โชว์ flag เลย flag เป็น collabo เป็นโคนันนะครับเฮ้ยสวยงาม
ครับผม
เฮ้ยโหแม่งไม่โฟกัสวะ เฮ้ยมันไม่โฟกัสวะ นี่เลย flag นะครับ สวยโหบอกเลยว่า flag โคนันสวยเป็น collabo ครับใช้ด้วยกันได้
ครับผม
อ่าต่อไปเป็น บัดดี้
โอเค
เป็นกระเบน
ครับ
ซึ่งเขียนว่ากระเบนแต่มันเหมือนกระหัง แล้วก็ของจริงใส่ไปสามใบ กระเบนนี่อยู่ชุดไหนจีโน่
อยู่ชุด ศูนย์สี่ครับ
อยู่ศูนย์สี่นะครับ ใส่สี่ใบ ตัวนี้ทำอะไรได้
คน
คุย คุยหาอะไร
อ่า หาโนวิดครับก็คือไอเทม
คือหา item นะ เอาตัวต่อไปอะไรเดียจีโน่ อันนี้เหรอ
ครับ
อ่า เป็นไซส์ศูนย์นี่ใส่ไปสามใบ
คนนี้ชุดศูนย์สามครับผม
ชุดไหน เป็น t-td ศูนย์ศูนย์สามคือบัดดี้ไฟศูนย์สามทำอะไรได้
ครับเทคบอกว่าเมื่อถูกทิ้งชาร์จจั่ว
โอ้โห
ใช่ แล้วก็เคาน์เตอร์สามารถนำการ์ดใบเนี้ยไป gauge ได้
อ่า คือหมายความว่า
เก่งมาก
เรามีมันมีการ์ดตัวสั่งทิ้งใช่ป่ะ
ครับผม
แล้วทิ้งตัวนี้ก็ได้ของแถมเลยนะ
ใช่ได้ชาร์จจั่วด้วย
ได้ชาร์จได้จั่วอย่างเงี้ยแล้ว แล้วตัวที่ใช้ skill สั่งทิ้งก็ได้อีกใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตัวต่อไป นี่มันเหลือไหนดี
เอานี่
อ่ะ นี่เลยตัวที่ตอน ตอนแชมป์ตอนที่ชิงแชมป์นี่ตัวนี้ทำเกมเลย
อ่าใช่ครับโจรหัวโจร skill บอกว่าการ์ดใบนี้สามารถโจมตีได้แม้คู่แข่งมี monster ในช่องกลางก็คือตีข้ามหัวได้
ตีข้ามหัวไปเลยเข้า life
แล้วก็เคาน์เตอร์ครับ เลือกใช้ความสามารถหนึ่งอย่าง แล้วก็ใช้ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับ skill แรกบอกว่า ทิ้ง gauge ของคู่แข่งนะครับหนึ่งใบ แล้วก็นำการ์ดจากช่อง drop ของเราเนี่ย เข้าสู่ช่อง gauge ของเรา skill สองบอกว่าคู่แข่งสลับการ์ดบนมือ จากนั้นเลือกการ์ดจากบนมือคู่แข่งนะครับ
เราจุ่มการ์ดบนมือเขาเข้ากองใบหนึ่ง
ใส่ไว้ใต้กล่องและเราจั่วหนึ่ง
เอาไว้ใต้กองแล้วเราจั่ว
ครับ
อันนี้ทำได้ turn ละครั้ง turn คู่ต่อสู้ทำได้ไหม
ได้ครับ
turn เราทำได้ไหม
ได้ครับ
turn ทำทุก turn เนี่ยที่เห็นในคลิปชิงนะ ใส่สองใบใช่ไหม
ครับผม
อ่า ต่อไป
อะไรเนี่ย สองใบ
นี่ต่อไปเป็น นักดาบนี่จริงๆแล้วตัวนี้ต้องเป็นตัวปิดเกมนะครับตัวหน้ากล่องศูนย์สามแล้วก็ อันนี้มันตัวที่อยู่ใน ในตั้น
ครับ
แผนตั้นจิโน่มาซื้อพี่ไปนี่อาทำอะไรได้นักดาบ
คนนี้นะครับบอกว่า เมื่อการได้โจมตี
จิโน่บังอ่ะจิโน่
ครับ
จิโน่บังว่าดูดิ
ไม่บังครับ
เงาเงาบังเออ ไม่ใช่มาทางนี้แล้วกันอ่าเนี่ยไม่บังละ ไปแล้วไปเงาไปอ่านเลยไป
โอเคครับ เมื่อการได้โจมตีนะครับเลือกใช้หนึ่งอย่างจากสอง
บังอีกแล้วจิโน่
สองอย่างด้านล่างนี้ครับ
อืม ทำกลางคืนนี้นะค่ำๆ
โอเค skill แรกบอกว่าสร้างความเสียหายใส่พลังชีวิตคู่แข่งหนึ่งหน่วยได้รับได้รับพลังชีวิตหนึ่งหน่วยจากนั้นทำลาย character คู่แข่งไม่เกินหนึ่งใบ character อันนี้ก็คือ monster นะครับ
อืม
skill สองบอกว่าเรานำการ์ดจาก drop หนึ่งใบเข้าสู่ช่อง gauge จากนั้นใน turn นี้การ์ดนี้ได้รับหนึ่ง critical นะครับ
แล้วก็บวกด้วยไหม
ครับ
บวกพลังเท่าไหร่
อ่าอาทิตย์ต่อไปเป็นเคาน์เตอร์ครับผม
เอาเทต่อไปอ่ะ
Sword Mastery นะครับผมเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge ทิ้งมือหนึ่งใบหากทำ จนจบ turn นี้ item ของเราทุกใบได้รับ power หนึ่งหมื่นและการโจมตีของการ์ด นี้ที่ไม่ใช่ Link Attack ไม่สามารถถูกยกเลิกและความเสียหายไม่สามารถถูกลดลงได้ครับ
ไอ้นี่จะกลายเป็น item ใช่ป่ะ
ครับผม
เราก็ทิ้งตัวนี้ใช่ไหมถ้าถ้า
ใช่ครับ
ไม่ได้เกรดได้จั่วเป็นไงเล่าหมด
แล้วก็ ถ้าจั่วตี Triple Attack Penetrate ครับ
อ่าเป็นเทรดด้วย
ครับผม เก่งมาก
triple attack ครั้งแรกกี่คิใช้ skill เสร็จเสร็จ
อ่าใช่โอ้โหหนึ่งสองสามถ้าถ้ากดเทคคีก็จะเป็นห้าคี
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกก็สองสามคี
สามคีครั้งที่สอง
สี่คีครับ
ครั้งที่สาม
ห้าคีครับ
รวมแล้วสิบสองคีหลับ
จบเลย
เปิดมาคู่ต่อสู้ ไม่มีอะไรหลับ เฮ้ยเกม
มีอะไรแล้วจะกันมันยังไงอ่ะ มันกันยากนะ
เฮ้ยถ้าเราลงหลังสมมุติเราเปลี่ยนเป็นโจรก่อนเนี่ย แล้วเรา discard เขาอะ แล้วเราเปลี่ยน character เป็นตัวนี้ได้ไหมวะ
ได้ครับได้ได้ครับ
ได้ครับ
ผมว่า discard ก่อนนะ
ใช่ครับมา
แล้วก็มาล่อด้วยตัวนี้
ลดมือก่อนแล้วค่อยจบ
หมายถึงว่าถ้าเรามีโนวิดเยอะนะนานต่อไปโนวิดเลยดีกว่า เอายังมี character อีกอ่ะ
อ่าใช่
อันนี้ก่อนทำอะไรได้
อ๋อน้องคนนี้เพราะ
บังอีกแล้ว ประมาณประมาณว่า
เมื่อ อ่าเมื่อคู่แข่งจั่วการ์ดจากความสามารถการ์ดนะครับ คู่แข่งสามารถจ่าย gauge ตามการ์ดที่จั่ว
คือถ้าคู่ต่อสู้จั่วการ์ดเนี่ย จั่วหนึ่งใบเขาต้องจ่าย gauge หนึ่งใบตัวนี้ใช่ป่ะบอกถ้าถ้าถ้าไม่จ่ายอ่ะ
ครับ แต่ถ้า เราก็จั่วตามเอฟเฟกต์ของการ์ดเลย
สมมติคู่ต่อสู้จั่วสี่ใบแล้วไม่ยอมจ่าย gauge สี่ใบ
ใช่ครับ
เราก็จั่วตามไปเลยสี่ใบ
แล้วก็จั่วเลยครับผม
มีความสามารถอื่นอีกไหม
แล้วก็เคาน์เตอร์ครับ จ่ายหนึ่ง gauge ทิ้งมือหนึ่งใบ หากทำทำลายการ์ดคู่แข่งไม่เกินสองใบครับ
โอ้ยเคาน์เตอร์เลยเหรอ
ครับผม
ทำลายสองใบเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่ยิงตั้งโต๊ะป่ะเนี่ย
ยิงตั้งโต๊ะ
โอ้โห นี่มันยิงการ์ดตั้งโต๊ะแล้วทิ้งตัวนี้นะอีกทีหนึ่ง
<laughs> สายจั่ว
กลับมาอีกทีจั่ว
ใช้ turn ใครก็ได้นะเป็นเคาน์เตอร์
โอ้ลายไว้ตัวนี้ลายไว้ แต่มันยังปิดไม่ได้ต้องปิดด้วยนักดาบพี่ยังยืนยันว่านักดาบยังสำคัญนะครับ
ครับ
ต่อไปเป็นอ่ะเดี๋ยววางก่อน
นักเวท จอมเวท
ตันว่าอ่ามา อ่านักเวททำอะไรได้
นักเวทนะครับเอ่อ
แหมมึงนี่ฟอยแสบตาเหลือเกินนะ
เฮ้ยหรือว่า
อยู่ชุดอะไรจำได้ไหม
อันนี้อยู่ชุดเอ่อศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่
แล้วแล้ว แล้วตัวเนี้ย
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
นี่อาโค
ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พ่อค้า
เอาพ่อค้าแม่ค้าอาพ่อค้า
ชื่อพ่อค้าเป็นผู้หญิง
อยู่ศูนย์อะไรเนี่ยศูนย์อะไร
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
ชื่อพ่อค้าเนี่ยเป็นผู้หญิง
ครับ อ่า คนนี้บอกว่า เมื่อเราถูกโจมตีนะครับ สามารถจ่ายหนึ่ง gauge และทิ้ง character บนมือหนึ่งใบ หากจ่ายนะครับ ความเสียหายที่เราจะได้รับจะลดลงเป็นศูนย์
อืม ครั้งนั้นใช่ไหม
ครับ
อ๋อพี่ลืมบอกไอ้นี่ไปเอาความสามารถเนี่ย ทำอะไรได้
อันนี้บอกแล้วครับ เอาหยิบโนวิดแล้วก็ฮิวหนึ่งเลือด
ไม่
ยังยังไม่หมดยังไม่หมด
ยังไม่ได้บอกอ่ะยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมด
เอาโทษโทษโทษ
โอเค แล้วก็เคาน์เตอร์นะครับ จ่ายหนึ่ง gauge เราสามารถเลือก skill สองอย่างจากด้านล่างนี้
อะไรบ้าง
นะครับผม ก็คือ skill แรกบอกว่า สร้างความเสียหายใส่ความชีวิตแข่งหนึ่งหน่วย จากนั้นทำลาย character แข่งหนึ่งใบครับ
ไอ้ยะ ทำลาย monster หนึ่งใบ
ครับ Fireball skill สองบอกว่า เลือกการ์ดหนึ่งใบของคู่แข่งนะครับ การ์ดที่เลือกจะไม่สามารถลุกจนจบ turn
อ่านอนไปเลย
ใช้เลือกได้เลือกได้สองครั้งนะ
ครับ
ฮะคืออะไรเนี่ยหรอ
เลือกได้สองครั้ง กด skill จ่าย gauge จ่ายจ่าย cost ครั้งหนึ่งเลือก อย่างสองสอง skill เนี้ยทำได้สองครั้ง skill ไหนก็ได้
หมายความว่าเราจะบึ้ม monster ใบหนึ่ง
ครับ
อีกอันหนึ่งก็ให้เขานอนใ
ได้
ใช่ได้
ช่ไหม หรือจะบึ้ม monster สองอัน
ครับ
ได้
ก็จบ
ได้ครับ
หรือจะให้นอนสองใบ
ครับ
ได้
อ่าตัวนี้อ่าไร้กาดไร้กาด
จ่ายหนึ่งครั้งได้สองรอบ
จ่ายจ่ายครั้งเดียวด้วยเหรอ
จะเก่งตอนที่
จ่ายครั้งเดียว
เลือกเอาเลยใช่ไหม
ใช่สองอย่างเนี้ยทำงานอะไรก็ได้
โอ้ไร้กาดเลย พร้อมกันก็ได้ใช่ไหม
พร้อมกันก็สองอย่าง
เออเราต้องพร้อมกันอยู่แล้วนี่หว่า
อ่ะ
สู้แล็กด้วยกันได้เลยแบบเนี้ยติดไว้
เวรกรรม โอ้ไร้กาด
ควรเจอแล็กใช่ครับ
อ่าต่อไปเป็นโนวิดอย่างที่บอกอ๋ออะไรอ่ะ
มอนสเตอร์
เดี๋ยวดิเอาเราต้องเอาตัวเรียกมาก่อนเนี่ย
เออ เอาโนวิดก่อนนะ โอเคครับ
เราเราต้องข้ามมานี่อย่างที่บอกแค่โนวิด ใส่สามใบครับ
ครับผม
โนวิดจากชุดไหนเนี่ยศูนย์อะไร
ศูนย์สามครับ
ศูนย์สามนะ โนวิดก็คือพูดไปเลยเป็นเป็น
อันนี้มัน
skill เลย เมื่อเข้ามาแล้วไง
จ่ายหนึ่ง gauge เอามันมาติดแทนเป็นอาวุธ
ครับ
แล้วก็มีความสามารถ cast change
ก็คือพอลงมาติดปุ๊บไอ้พวกเนี้ย ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาติดมันได้เลยแล้วห้าม
อ่า
แล้วผลเป็นไง
อ่าแล้วก็ความสามารถบอกว่าถ้าเกิดว่ามันอยู่ในสนามหรือว่าอยู่ในโซของอาวุธอ่ะ
อยู่ในโซนนะ
อ่ามันกับอาวุธนั้นจะไม่ถูกนำออกจากสนาม
ไม่ถูกออกจากสนามทุกกรณี
จากผลของ
ของคู่ต่อสู้
การจากผลจากการคู่ต่อสู้
การ์ดการ์ด
การคู่ต่อสู้
ไม่ใช่ผลของการคู่ต่อสู้
ครับ
แม้แต่ลอตเวอร์ที่บอกว่าหยิบลงดอกก็
อ่า
ก็ไม่ได้นะครับอ๋อ
ไม่ได้ โหดๆอย่างไอ้นี่อะไรนะยังกี้โดกาซิลอ่ะอันนี้คือเก่งกว่าลอสอีกคือหยิบเป็นค่าคอเนี่ยไม่มีอะไรแก้ได้นะ
ยังกี้
อืม
ใบนี้ก็หยิบออกไม่ได้
ห้ามหยิบเลยนะ
อยู่นานเลยครับ
โนวิเทียมเลยว่าเก่งชิบหาย ถ้าเล่นแล้วจะรู้ว่าโนวิดนี่อ่อนที่สุดครับตีได้แต่โปลิง อ้าวต่อไปยังเป็น character อยู่ใช่ไหมเป็น monster อยู่นะใส่สองใบใบนี้ได้จากไหนเนี่ย
ชุดศูนย์สามครับ
เป็น
เฮ้ย
อันนี้เป็นหลังกล่อง
หลังกล่อง
ใบที่มันเป็นสุ่มหลังกล่องใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
อ่ะโอ้ย
แต่รหัสเป็นศูนย์สามโอเคคาเดสนะครับบอกว่า
ทำอะไรได้ สุ่มหลังกล่องเนี่ยมันไม่แบ่งแยกหรือเปล่าวะ
แบ่งครับแบ่ง
อ๋อแบ่งนะ
จะซ้ำกันแค่โนวิด
อ๋อพี่ทำรีวิวไว้พี่จำไม่ได้อัน
แต่โนวิด โนวิดของศูนย์สามก็รหัสศูนย์สาม
อันนี้คืออยู่หลังกล่องศูนย์สามอ่ะทำอะไรได้
ครับผม เราสามารถ call คาเดสได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn นะครับ skill บอกว่าเมื่อเข้าสู่สนามเปิด top สามใบนำการ์ดหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือลง drop หากเรามี item ก็คือโนวิดเอาการ์ดที่เหลือเข้า gauge
อืมเอาใบหนึ่งเลิกที่เหลือเข้าเกต
ครับ
ไม่ต้องลงดอก
เดลิเบิร์กเวอร์ชันอัปเกรด
ถูกต้องครับ
อ่าต่อไปไปไหน ไอ้ไอ้ปูน้อยคอยรักนี่วะ
อ่าปูตัวนี้นี่ผมได้มา
ชุดไหนชุดไหน
ศูนย์สี่
อ่าศูนย์สี่ครับผม
อ่าทำอะไรได้
call cost คือจ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับ แล้วก็เมื่อการนี้เข้าสู่สนามคู่แข่งเลือกมือหนึ่งใบนำใบนั้นไปเข้า gauge ครับ
ให้คู่ต่อสู้เลือกเองของมันเองแล้วก็เข้าไปเกตเอง
ครับใช่ครับ เข้า gauge แล้วก็
นี่คือการตัดมือ
ใช่เคาน์เตอร์ครับจ่ายหนึ่ง gauge นำการ์ดนี้ลง drop หากทำเลือก character หรือ item คู่แข่งหนึ่งใบกลับขึ้นมือครับ
อ้าวเข้าจะตีแล้วจะตีแล้วกลับไปเลย
ปุ๊บกลับขึ้นมือไปเลยครับ
สองใบ
ครับผม
ร้ายไว้ปูร้ายไว้ ใส่เยอะไม่ดีฮะ
อ่าว่าจะใส่สามเนี่ย
เอาล่ะ
ใช่ครับ
ระวังเยอะระวังแพ้นะแต่แต่ตัดมือมันเก่งว่ะอ่าต่อไป
อันนี้เป็นหนังสือโบราณครับ
โอ ซี เอ
มันคือ โอ ซี เอ ถ้าใครเล่นแล้วก็จะรู้นะไว้หาของหาการ์ดนั่นแหละ
โอเค
อ่าตอนนี้จากชุดไหน
ชุดศูนย์สาม
หนึ่งสามอ่ะ
skill บอกว่าทิ้งการ์ดใบนี้จากบนมือ หากทำเปิด top หกใบนำ character อาร์ โอ การ์ดหรือ card ไม่เกินสองใบ ขึ้นมือและที่เหลือเรียงใต้กอง
อืม ในใน
หาของได้
ในเกมแร็คนาร็อกจริงๆใบตัวนี้แพงนะไว้เปิดการ์ด มีทุกอย่างเลยการ์ดในในเกมเว้นการ์ดบอสต่อไปเป็นไร เอ้ยเบอร์มุดใช่ไหมที่บอกว่ามีปัญหาจะโดดได้กี่ครั้ง
ใช่ครับ
แล้วแต่เกรดเราเลยป่ะ
แล้วแต่ gauge เลยครับ
อ่ะ skill มันทำอะไรได้บอกมาเลย
โอ้ย call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge และนำ character องค์กรชุดดำบนสนามเราไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือ อันนี้ผม
ก็คือใบเนี้ยอย่างที่เล่นอ่ะ
ใช่
เอาลงมาเราเนี่ยชุดดำเอาขึ้นมือเฮ้ยแต่นี้มันออกจากชุดดำแล้วเฮ้ย spoil เอ้ยใช่ล้อเล่นอย่าง
แต่ผมบอกก่อนนะว่า ถ้าไม่มีชุดดำบนสนามเนี่ย เราสามารถ call มันลงได้เลย เพราะมันบอกว่าองค์กรชุดดำบนสนามเราไม่เกินหนึ่งใบ
กลับขึ้นมือ
อ๋อไม่เกิน
ใช่ก็คือ
เอาขึ้นหรือไม่เอาขึ้นก็ได้
เอาขึ้นก็ได้
เอาขึ้นหรือไม่ขึ้นก็ได้โอเค
ครับผม
พอพอขึ้นมือแล้วไงต่อ
อ่าเคาน์เตอร์ครับ เราสามารถ call การ์ดนี้จากบนมือโดยจ่ายค่า call cost ได้ก็คือจ่ายหนึ่ง gauge
อ่าสมมติเราไว้ช่องกลางลูกคู่สูตีมาแปะ
แบบอ่ะ
กระโดด
เปลี่ยน
ลงมาปุ๊บเสียเกตหนึ่งเกตเปลี่ยนเป้าหมายแสดงว่าตีวืด
โอเค เป็นเป้าหายครับผม
อ่ามันต้องตีกระโดดอีกปุ๊บ
แล้วปุ๊บ โอเค
อ่าเกตลดถ้าจะมีสักสิบเกตแล้วเอาตะเอาตะเอาตะ
ผู้แข่งชอบเลย
กวนกวน
อ่า มี มีอีก skill ครับ ก็คือ
อ่ามีอีกครับมีอีก
skill นี้คือทุกคนก็ต้องใช้ครับ เมื่อเข้าสู่สนาม ทิ้งมือหนึ่งใบ ชาร์จจั่ว
นี่เลยทิ้งไปนี้มา
อ่าทิ้งนั่นแหละชาจั่ว
อีกแล้วเหรอไอ้นี่อีกแล้ว
<laughs> อ่าใช่
ก็ได้สองอย่างเลยฮะ
ครับผม
โอ้ไร้กาดไว้ไปนี้
ทิ้งมา
หมดอย่างอันนี้จากชุดอะไร
อ่า
โคนันชุดดำ
ชุดดำครับ
ที
น่าจะ
ศูนย์สอง
ทีทีดีศูนย์สอง
ศูนย์สองใช่ไหม
ครับผม
t-td ศูนย์สอง ต่อไปก็เป็น เจ้าเด็กมีปัญหาโคนัน
โคนันนะครับผม
ใส่ใบเดียวเลยมีอะไร
อันนี้ผมเอามาใส่เพื่อดูเฉยๆเมื่อการนี้เข้าสู่
อ่าทำอะไรนะ เอาเป็นภาษาพูดได้ไหม
เข้าไฟ โอเคเมื่อเข้าสู่ Final Phase เรานะครับจนจบ turn นี้มันเนี่ยคนนั้นอ่ะจะสามารถโจมตีได้ใน Final Phase จากนั้นเราสามารถประกาศประเภทการ์ดหนึ่งใบของ คู่แข่งในมือของคู่แข่งนะครับ
อ่าอย่างเช่นบอกว่าเวทมนต์
เวทมนต์อ่ะสมมติถ้ามี
เปิดมา
อ่ะเราคือ
พูดง่ายเราต้องดูมือเอามาดูมือคู่ต่อสู้ใช่ไหม
ใช่เอามาดูมือเฉยๆ
อ่าถ้าเกิดตรงทั้งหมดสมมติมีเวทมนต์
ถ้าตรงปุ๊บนำการ์ดจากช่อง gauge คู่แข่งหนึ่งใบลง drop ก็คือขอหนึ่ง gauge
อ่าขอนี้เกม
และผมยิงหนึ่งเลือด
นะได้หนึ่งเรื่องถ้าทายไม่ถูกก็
ก็
ได้ดูมือเฉยๆไม่มีอะไร
ใช่ครับแต่หลักๆผมเอามาดูมือเฉย
อ่ะ มาดูมือนะ
ให้ดูให้ดูแล้วอ่ะ
ชุดไหนเนี่ยโคนันไหนดูที่ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง
ครับ อันนี้
ที ที ดีศูนย์หนึ่ง
ชุดศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่งนะ เอาต่อไปก็คือ จะใช้ไม่ใช้ก็ได้เฉพาะลำพังตัวมันเองก็เก่งแล้วแต่ถ้าจะสมบูรณ์ก็เนี่ยเวอร์มุดเนี่ย อันนี้กอเลียหรือกอเอียได้จากสุ่มหลังกล่อง
ครับผมสามารถ
ทำอะไรได้
call ได้แค่หนึ่งครั้งหนึ่ง turn เหมือนกัน call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge เมื่อเข้าสู่สนามนะครับจั่วการ์ดหนึ่งใบจนจบ turn นี้ item และ character ของเรา ทุกใบจะไม่ถูกทำลายไม่โดน rest แล้วก็ item ทุกใบในสนามเราบวก power หนึ่งหมื่นแล้วก็ stand item ได้
สมมตินะถ้ามี chain สองนะ นี่เป็น interfere ใช่ไหม
ครับอ่าไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวมันไม่ใช่ fear ตัวมันต้องมีการเรียกมันจะมีการเรียกมันอยู่
อ๋อ สมมติถ้าใช้สำเร็จเนี่ย ก่อนตีนี้ได้ไหม
ก่อนตีก็ได้
ถ้าใช้ถ้าสำเร็จนี่เลิกเลยไหม
คือยังไงอะ
การเราจับนอนไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วไอ้บ้านนี่ตีไปเนี่ย
อ่า ยัง <coughs> จับนอนไม่ได้เลยถ้าเกิดว่ามันได้ลงสนามแล้วแล้วเขาไม่ได้เชนมาเราช่วงระหว่างมันลง
อืม ถ้าหมายถึงว่าถ้าเราทำสำเร็จใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ตัวนี้ตีสำเร็จแน่นอนนะ
อืมใช่
ถึงขั้นตายเลยนะเว้ย
จะแก้แก้คู่นี้ได้อย่างเดียวก็คือคู่นี้ต้องห้าม stand ถึงจะห้าม
อืม
stand แต่ยังไงก็ต้องรับหนึ่ง damage ครั้งแรกอยู่ดี
ครั้งแรกไม่เป็นไรแต่ครับห้าม stand ได้นะ
ห้าม stand ได้
อ๋อตัวนี้ยังห้าม stand ได้อยู่ใช่ป่ะ
หรือถ้าเกิดสมมติเราตีแบบนี้ฝั่งข้ามใช้ห้าม stand มาเป็น หรือยังไงก็แล้วแต่เราสามารถเอาตัวนี้มาเพื่อ stand หนีก่อนได้ก่อนนี้เขาจะห้ามห้ามลุกห้าม stand
ก็พอตีไปก็ stand ไม่ได้อยู่ดีฮะแต่แค่ได้เพิ่มหนึ่งที
ใช่ ใช่ครับ
โอเคต่อไป
โอเคอันนี้ชุดดำนะครับผมไล call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge
เฮ้ยเฮ้ยมันชื่อมัน
นำใบบนสุดเข้า soul
มันชื่ออะไรวะเดี๋ยวกูลอง
ไล ไล
เอาไลเหรอตัวเนี้ยเอาไล
ไลครับผม
ไอ้มันชุดดำเหรอวะ
ครับผม
พี่ดูมันไม่ใช่นะ
skill ครับ
แอล
กระสุนเงิน
spoil spoil
เทคแอคนะครับทิ้งมือหนึ่งใบและจ่ายหนึ่ง gauge อ่าเพื่อสุ่มทิ้งการ์ดบนมือก็เห็นหนึ่งใบครับ สุ่มทิ้งเลย
จากชุดไหน
อันนี้ชุดศูนย์สอง
ที ทีดีศูนย์สอง
ตัวสองเป็นชุดดำนะแต่คนคงดูเลยไปแล้วมันเป็น
ครับ
เอฟ บี ไอ
ผมมันตั้งแต่แรกๆนะ
มันเป็น เอฟ บี ไอ อย่าถือว่าพี่ spoil เลย แม่ง
เนี่ยทิ้งเนี่ยชัดชัวร์
สิบห้าปีที่แล้วเขาก็รู้กันแล้ว ต่อไป
เวทมนต์เลยครับ
แต่ถ้าใครดูมาดูทีหลังก็ขอโทษนะครับ อ่าต่อไปเวทมอล
อันนี้ครับ พิทแมนนะครับผม
อันนี้ได้จากไหน
อันนี้ศูนย์สี่
ที ที ดี ศูนย์สี่
ศูนย์สี่นะใส่สองใบ
ครับผม เปิด top สี่นะครับนำ character รวมกันไม่เกินสองใบจากที่ดูขึ้นมือเราและทำที่เหลือเข้า gauge
อืมโอ้ยโคตรเก่งเลยว่ะ
ไม่เจอก็สี่ gauge เลย
จีโน่อย่าเก๊กเสียงเลยโหเสียงสองนี่หว่ามึงเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
ตะกี้เล่นไงเดชไม่ใช่เสียงนี้นะ
อุ้ย
อันไหนอีกมาเรื่องมา พูดไปธรรมชาติร้านเรา ร้านเราแบบธรรมชาติไม่ต้องเก่ง
ใช่ครับ
เก่งคอ
มึงมึงยังเก่งอยู่เลยเนี่ยเอาไปอ่านใบหนึ่ง
เนี่ย
มันมืด
เนโคแมนเซอร์
นี่ ใบเด็ดใบเด็ด
ใส่สองใบนะ
call cost คือเอ้ย cast cost คือจ่ายหนึ่ง gauge counter เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างต่อไปนี้ skill แรกคือนำ character ชื่อต่างจาก drop รวมกันไม่เกินสองใบกลับขึ้นมือ skill สอง call character จากช่อง drop หนึ่งใบไปจ่ายค่า call cost ครับ
โอ้ย character พวกนี้นะ
ใช่ครับ
สมมติพลาดลง drop แล้วก็เก็บขึ้นมา
ใช่ครับ
โอ้ร้ายกาจ
นี่ก็ใช้เล่นกับเกาะเอียะ
อ่า
ชุบชุบมาวางได้
โอ้ใช่เว้ย
ใช่ครับ หรือถ้ามีถ้าถ้ามีปูใน
ร้ายกาจ
drop เงี้ยก็เอามามือใช่เอามือ
เอาอีกแล้ว มึงนี่บ้าปูนะมึงเนี่ยชนะด้วยปูกันนะพวกมึงเนี่ย
เอามือ
อ่ะ
โอเค ต่อไป
ชุดไหนชุดไหน
ซุงอี้นะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้ชุดไหนวะบอกไปยัง
อันนี้ชุดศูนย์สี่ครับ
สิอ่ะ
อันนี้ศูนย์สามครับ
เอาใส่สองใบทำอะไรได้
cast cost จ่ายหนึ่ง gauge จั่วการ์ดสองใบ จากนั้นถ้าสวมใส่ item ที่มีคาร์ดที่มี soul อยู่ เราฮิวสองและจั่วอีกหนึ่ง
หมดยัง
หมดแล้วครับในครั้งหนึ่ง
หน้าอก
turn
ดูหน้าอกกันดีกว่าเอ้ยอะไรเนี่ย
ใบนี้ผมบอกเลยว่าจำเป็นมากๆโอ้ย
จำเป็นมากเพราะว่าดูอกมันสิ ไอจีโน่
คุ้นๆ
มัน
คงรู้
นะคำนี้คุ้นๆนะ
จั่วเยอะ
ต่อไป จิมมาติโน่ อันนี้จากได้จากไหน
งั้นกรีดหลังกล่องครับ
ครับ
หลังกล่องล้วนๆเลยเหรอ
ครับผม
บังบัง อ่ะ
อ่า
เฮ้ยหลังกล่องแล้วตัวนี้อ๋อหลังกล่องมีแบบปั๊มกับไม่ปั๊มเหรอ
หน้ากล่อง
ใช่ใช่ฟอยกับ
ครับผม
อ๋ออ๋อฟอยล์กับไม่ฟอยล์ใช่ใส่สองใบทำอะไรได้
ไม่ฟอย
cast cost จ่ายพลังชีวิตหนึ่งหน่วยนะครับ เคาน์เตอร์เลือกใช้หนึ่งอย่างจากสองอย่างด้านล่างนี้ครับผม อ่า เลือกการ์ดไม่เกินสองใบ บนสนามเราใน turn นี้ จะไม่ จะไม่ได้รับ อ่า จะไม่สามารถลบคีลบ
อะไรติดอ่างแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ติดอ่างแล้ว
ลบคีลบ power ได้ครับ แล้วก็ defense ก็คือไม่ การ์ดเราเนี่ยจะไม่โดนลบคีลบ power ลบ
อ่า
defense
คี power defense ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับผม
บวกได้แต่ห้ามลด
ใช่ครับ
อืมหมดยัง
skill สองบอกว่าชาร์จสอง gauge จากนั้นดู gauge ทุกใบของเรา
ของเราแล้ว
หนึ่งใบขึ้นมือ
เลือกเกรดนี่เองหลายเก่าใส่สองใบเหรอ
ใช่ครับ เก่งมาก ครับผมสองใบพอ
ต่อไป
จริงๆใส่สามก็ได้นะ
จากชุดไหนนะศูนย์เลยนะ
อันนี้ศูนย์สี่ครับ
บอกไว้ก่อนนี่นี่นี่เป็นโครงนะใครอยากเปลี่ยนแปลงอะไรก็เอาเลยนะครับ ต่อไปเป็นอะไรดี
โครงไก่ย่าง
อ่านี่เลยนี่เขาบอกจู้จู้อย่าบอกนะเราไม่ใช่ชุดดำ
โอเค
ที่ spoil ไป
การวางแผนที่ดูมีพิรุษนะครับคนนี้ชาร์จจั่วในครั้งหนึ่ง turn จบเลย
ง่ายชุดไหน
อ่าเป็นโคนันชุดศูนย์สองครับ
ที่
ชุดสองนะต่อไป
อันนี้
เฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
Explosion นะครับอ่าชาร์จฮิวจั่วจบ
ชุดไหน
อันนี้เป็น
อันนี้อยู่แลกมาไอ้
ชุดศูนย์สี่
ไอ้นั่นอยู่ในลาวานะ monster ตัวนี้ เก่งเหมือนกันนะ monster ตัวนี้
ครับผม
เวลต้องสูงพอสมควร เอาต่อไปอะไร อันนี้นอกกรอบเอางั้นเหรออ่านี่อันนี้ อยู่ในตั้นไม่อยู่ในกล่อง
โอโม พี อาร์ Pack
ไม่อยู่ใน ไม่อยู่ในกล่องอะไรทั้งสิ้นต้องต้องแถมตั้นต้องซื้อจากร้านค้าครับเอาว่าไง
มังกูคูลัมนะครับไล่การนี้ได้เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีใน turn คู่แข่งเคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตีหากเราใส่ item card ที่มี soul อยู่เรา heal หนึ่งเลือดนะครับเลือกการ์ดที่โจมตีมาเมื่อกี้ห้ามลุก
อืมนอนเลยหลายการเนี่ย โคตรเก่งเลยเนี่ย
เอาไว้แก้แลกด้วยกันเองก็ได้ใบนี้
เออไม่ให้มันลุกนะ
ใช่ครับใช่
อ่าต่อไปหลังกล่องอีกแล้ว
ก็ finish ครับผม
ใส่สองใบหลังกล่องชุดไหนเนี่ย
อันนี้เป็นชุด
จำได้ไหม
ศูนย์สามครับ
หลังกล่องศูนย์สามอ่าทำอะไรได้
จ่ายหนึ่ง gauge นะครับเคาน์เตอร์เลือก หนึ่งอย่างจากสามอย่างด้านล่างนี้มีสาม
อ่าเลือกมา
skill เลยโอเค skill แรกบอกว่า rest การ์ดคู่แข่งไม่เกินสองใบ
อ่าเลสไป
stand การ์ดบนสนามเราไม่เกินสองใบครับ
อ้าว stand ไป
นำการ์ดไม่เกินสองใบในสนามคู่แข่งกับขึ้นมือครับ
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าเกิดเรา stand ตัวเนี้ยเราตีไปสามสี่ห้าใช่ป่ะ
ครับ
อืม
แล้ว stand ครั้งที่สี่ attack เท่าไหร่
เป็นหกไง
หกไง
หกนะ
คีหก
โอ้เพิ่มเรื่อยๆเหรอ
ครับผม
ใช่
ไอ้วันตัวเธอป่ะเนี่ย
one per turn
โอ้เธอนะ
ไม่งั้นโกงก่อน
แต่มีจริงๆมันมีอีกใบที่ stand ได้เหมือนกันคือ Green Cookie
เอา red cookie เหรอ
Green Green
green อ้าวไม่ได้ใส่ใส่ red
ครับผม นี่
อ้าวนี่ green อ้าวนี่ตัวนี้เอง เอา green ชุดไหน
อ่า กรีนอันนี้ชุดศูนย์สามครับผม
ใส่สองใบทำอะไรได้
จ่ายสอง gauge stand การ์ดทุกใบ ในสนามของเราและการ์ดเหล่านั้นสามารถโจมตีใน Final Phase ได้หากในช่อง drop เรามี Red Cookie อยู่ยิงเลือดคู่แข่งสองหน่วย
อืม
เอาไว้แก้ตัด phase ได้ด้วย แก้ตัด phase แล้วเขาเขาตัด battle phase เราไปเราไปตีใน
ตีแถม
final phase เอา
ครับผมใช่
อืม แล้วก็ attack ก็เพิ่มนะ ใช่ไหมตัวนี้ attack ก็บวกขึ้นอีกเนี่ย
อะไรนะ ใช่ครับผม
ต่อไปนี่เกเอ่อ
Red
red
Red Cookie
cookie red red cookie
จ่ายหนึ่ง gauge เลือกการ์ดไม่เกินสองใบในสนามคู่แข่งครับลบขีสามถ้าเรามี Green Cookie อยู่ก็คือยิงสอง
ยิงเลือดด้วยเหรอ
ครับผม
แหมแถม คู่นี้ครับตัวกระโปง
เฮ้ย
เอ้ยเราได้เรา
ใบนี้ฮิวใบ
เฮ้ย
เราได้ฮิวเราได้ฮิว
นี้ฮิวฮิวสอง
ยิวแล้วตัวนู้นยิง
ยิงครับยิงยิง
ใช่
ไอ้จีโน่มึงที่มึงเล่นมามึงใช้ถูกป่ะเนี่ย
พูด โอ้ยผมไม่ได้ใช้ Red Cookie ตอนแรกเลย
ไม่ใช้นะ
เอามาลง
ต่อไปเป็นไรเอาเอาแลกก่อน
เอามาลง drop
โอ้ยตัวนี้หนอนหนอนหนอนม่วง
หนอน หนอนม่วง เนียริออตนะครับอ่า
ชุดไหน
อันนี้เป็นชุดศูนย์สี่ครับ
ชุดสี่ใส่สองใบมีอะไร
ยกเลิกการโจมตีฮิวหนึ่งเลือดถ้าเรา อ่ามี item อยู่ได้ชาร์จจั่ว
แค่นี้นะ
ครับ
เก่งว่ะก็คือโล่อะไรดี
ชาร์จฮิวจั่ว ครับ
โล่ทั่วไป อะไรนะเก็บขยะไว้ตัวนี้
ใช่ครับ
ไอ้ไอ้ต้ามันเรียกรถเก็บขยะเอาทำอะไรได้
ใส่สองเลยเคาน์เตอร์
เกมอันนี้ใช้ได้เกมเกมละครั้งใช่ไหม
อ่า ครับผม
อืม
เคาน์เตอร์นำ drop ของเรากลับเข้ากองสับของการ์ดจั่วสองใบ แล้วก็การ์ดทุกใบในสนามเราไม่สามารถถูกทำลายด้วยความสามารถ
drop ต้องมีสิบสองหรือมากกว่าด้วยนะ
ครับผม
อ่าดอกต้องมีสิบสองคือเอาการ์ดใน drop เก็บให้หมดเก็บเข้ากองแล้วสลับใหม่เลยอะ
ใช่ครับ แล้วก็
แล้วจะได้ผลอะไร
พลังชีวิตเราไม่ได้รับความเสียหายด้วย
อ่ะอย่างเช่น นี่เราใช้ก่อนตีได้ป่ะฮิว
ใช้ตอนไหนก็ได้เลยมันเคาน์เตอร์
ใช้แบบว่า เป็น chain สองท่าที่เป็น chain สองใช่ไหม
อ่า
เราจะได้ไม่ต้องโดนยกเลิกนะ
ครับผม
อาจจะโดนยอมตียอมโดนตีสักทีนึงนะแล้วเปี้ยงแล้วมันบอกว่าไงนะเก็บการ์ดเข้า
<laughs>
drop
เอ้
ครับ
ป๊อไอ้
ยไม่ใช่เขา drop
เก็บ drop เข้ากองถ้าถ้า
เอกเขาก็กอง
drop เรามีสิบสองขึ้นไปจากนั้นคู่สู้ตีมาอะไรมาการ์ดเราไม่ตายเลือดเราไม่ลดอะไรก็ไม่ได้เลยใช่ป่ะ
ครับ
มันเกิน
แถมได้จั่วสอง
เออมันโกงไปแล้วตัวนี้จริงๆเลย ต้องใส่นะครับอย่างน้อยสองใบ เอาไว้แบบว่าฉุกเฉิน
รีไซเคิลของไปเล่นใหม่
เอาต่อไป
อ่าคนนี้คาสะนะครับผม
ชุดชุด
อันนี้เป็นชุดศูนย์สี่ครับ
ไอ้นี่ส่งจากชุดไหนเนี่ย
อันนี้เป็นชุดศูนย์สี่ครับ
ส่งชุดสี่นะอ่านต่อไป
cast cost ก็คือทิ้ง character บนมือเราหนึ่งใบ จากนั้นชาร์จสอง จั่วสองและเราได้ฮิวสองครับ ก็ทิ้งไอเนี่ยชาร์จจั่ว
เอาอีกแล้วมึงอะไรก็ตัวนี้แต่มึงใส่สาม
ใช่ครับ
เอี่ยวไว้กี่ตัวนะมึงใส่สามเอ้ยมันวนได้ฮะ
เนี่ยเอาเนี่ยกลับเด้งกลับขึ้นมือได้
อ่ามันวนได้เว้ยแล้วก็ไม้ตุยไม่เอาชุดนี้ก่อนนี่ชุดนี้ป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าไม้ตายของแร็คนาร็อคทำอะไรได้
อ่า
ชุดอะไรชุดอะไร
อันนี้เป็นชุดศูนย์สี่ครับ
อ่าทำอะไรได้ เอาไปอ่านใบเนื้อไป
รายการนี้ได้เมื่อเรามี item card พลังชีวิตคู่แข่งมีห้าหน่วยหรือต่ำกว่า และเราโจมตีสองครั้งหรือมากกว่าใน turn นี้ จ่ายสาม gauge สร้างความเสียหายใส่ห้าหน่วย การ์ดนี้ไม่สามารถถูกยกเลิกด้วยความสามารถ แล้วก็ไม่สามารถถูกลดลงได้ และพลังชีวิตคู่แข่ง เป็นศูนย์ด้วยผลของการ์ดใบนี้ พลังชีวิตของคู่แข่งจะไม่ถูกเปลี่ยนแปลงด้วยผลของการ์ด
ตาย
เรียบร้อยเลยมอบครับ
ใช่ไหม สรุปว่าใช้แล้วต้องตายต่อไปก็เป็นตัวเสริมเป็น ที่ขาดไม่ได้สามัญประจำเด็กนะรอย่างทีต้องบอกไหม
ครับ โอ้ย อันนี้น่าจะรู้กันรู้กัน
ก็เลือกสองอันทำอะไรได้
อะไรนะครับ
บอกมาเลยความสามารถมันนะ
โอ้ย ของผมส่วนมากใช้ก็จะเป็นคอไม่เกินสาม
เลือกเอา ไม่ไม่ใช้อะไรได้มั่ง
อ่า
อันแรก
ลดความเสียหายได้
ลดความเสียหายเท่าไหร่
สองหน่วยครับ
สองหน่วยต่อไป
แล้วก็คู่แข่งคอไม่เกินสาม
ไม่เกินสามแล้วก็จ่ายคอร์สไปจ่ายเกรดไป
ใช่ครับ ใส่เกียร์เดียวครับ
แล้วอะไรอีก หมดยัง
แล้วก็ถอดโซได้ครับ
ขอสั่งต่อโซนนะเอ้ยไปแก้ทุกโซเยอะๆอ่ะ
ได้ครับ แก้แจ็คได้ครับเลือกโซถอดเลย
สองใบ
ครับ
เราก็จบกันไปเพียงเท่านี้นี่เลย และนี่ครับบอกเลยว่าเก่งโคตรๆนี่สามกับสี่ ซื้ออย่างละสี่กล่อง
เสิร์ฟพวกนี้ได้นะครับ
อืมเสริมก็ก็ยังที่ร้านพี่ยังมีนะที่พูดไปทั้งหมดเนี่ย
คนนั้น
ใต้คลิปพี่มีลิงก์นะครับร้านพี่ไปดูเอานะครับ เดี๋ยวนะสอบถามก่อนเดช เป็นไงเจอแล้ว
ซื้อเถอะครับ
เอาตรงๆเลย
ซื้อเถอะครับ
ซื้อครับมันเก่งมากไหมถ้าสู้ไม่ไหวก็อย่าต่อต้าน
ครับ
จงร่วมไปกับมัน
ก็มันมันไม่เก่งก็อย่างเงี้ยครับ
นะ
เนี่ยมือมือผมนี้เลยครับ
จงร่วมไปกับมัน
มือผมนี้เลยครับ
อ่าไหนไหน
ตาต่อไปมือผมนี้เลยครับ แล้วก็อย่างเงี้ย
อืม
แล้วผมก็ไม่มีอะไรแล้ว
อันนี้โจร แล้วก็ส่วนไอเตโดนตัวนี้เข้าไปไอเตบอกเลิกกูไม่เล่นแล้ว
ครับ
อ่าก็วอนคิดคิดนะครับว่าออกการ์ดอะไรมาก็ดูหน่อยครับมันเก่งเกินไปนะครับ น้องๆก็รีบซื้อมานะครับเดี๋ยวมันจะหมดพี่มีเยอะ มาอีกแล้วมุกนี้เอาละก็ขอบคุณ
อืมแต่เก่งจริงเก่งมาก
พี่จิโน่หรือว่าอาจิโน่แล้วกันเอาแค่จิโน่ธรรมาไม่ได้เป็นพี่เป็นน้องมัน
เมตาแมนครับ
ระดับกลางๆเมตาแมนเอาละสวัสดีครับ
ครับ